สวัสดีค่ะ ด้วยผืนดินอันอุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติ จึงทำให้จังหวัดนครราชสีมา เป็นศูนย์รวมที่ตั้งรากวัฒนธรรมมานานนับพันปี ซึ่งหนึ่งในศิลปะวัฒนธรรมที่ยังปรากฏเป็นหลักฐาน ถูกเก็บรวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ตั้งอยู่ในอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งแรกเริ่มเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง แต่ได้ปรับปรุงด้วยงบประมาณโครงการน้ำพระทัยจากในหลวง หรือโครงการอีสานเขียว โดยการจัดสร้างอาคารจัดแสดง สำนักงาน และห้องประชุมขึ้นค่ะ ภายในจัดแสดงโบราณวัตถุอันทรงคุณค่า รวบรวมองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ด้วยการเก็บรวบรวมหลักฐานโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับรากฐานและพัฒนาการของวัฒนธรรมอีสานในอดีตที่เจริญรุ่งเรือง ในพื้นที่อีสานตอนล่างแถบลุ่มแม่น้ำมูลแม่น้ำชี ในจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว จนถึงสมัยปัจจุบัน โดยแบ่งส่วนการจัดแสดงออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ซึ่งส่วนที่หนึ่งคืออาคารจัดแสดงชั้นบน จัดแสดงเรื่องพัฒนาการของสังคมในดินแดนแถบอีสานตอนล่าง ที่แสดงถึงรากฐานการกำเนิดของวัฒนธรรม ในส่วนที่สองคืออาคารจัดแสดงชั้นล่าง จัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะเขมรในอีสานตอนล่าง หลักฐานความเจริญก้าวหน้าต่างๆ เช่นศาสนา สังคม และเศรษฐกิจค่ะ ส่วนที่สามคืออาคารจัดแสดงศิลาจำหลัก จัดแสดงโบราณวัตถุ ซึ่งเป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมหินทราย เช่น ทับหลัง นาบัน บัวยอดปราสาท เสาประดับ กรอบประตู
เพราะศิลปะที่แสดงออกผ่านโบราณวัตถุในอดีต คือหลักฐานความงอกงามของมนุษย์ ที่ยังคงทำหน้าที่ส่งต่อมาถึงคนรุ่นปัจจุบัน Thailand Biennale สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จึงไม่ควรพลาดเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย เพื่อซึมซับรากอารยธรรมที่รุ่งเรืองในดินแดนที่ราบสูงแห่งนี้ค่ะ